เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกๆท่านครับ และสวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่น่ารักทุกๆท่านครับสุรัญญพงศ์ศรีวาบาทกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านหนองเชียงรอด ตำบลทุ่งลุยลาย อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ วันนี้มาประกวดร้องเพลงประเภทเพลงไทยลูกทุ่ง ในบทเพลงสาวเพชรบุรี อำนวยการฝึกซ้อมโดยนางธัญลักษณ์ทองมีศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองเชียงรอด ฝึกซ้อมโดยคุณครูสาวนีผารารักษ์ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ หนุ่มทุ่งกระโจมทองฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ควรชวนใจหวั่นฝากรำพันถึงเพชรบุรี พบกันปีกลายก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกลแค่นี้ แล้วยายไม่มาหาเลยเนี่ยเกือบจะปีที่รอเช้าเย็น มีหนุ่มชาวกรุงฝากความรักหมายมุ่งไม่วางเว้น ถึงมีสร้อยทอง200 เส้นก็ไม่ เห็นวังเรียงเคียงชม แล้วใคร ลืมใคร ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม น้องยังกล้ำกลืนฝืนใจคมสุดระทมแสน ทรมาน มองยอดเขา วัง ยอดเขาสูงพอตั้ง จวนเสียดฟ้า ขอบุญลูกนี้เพียงต้นหญ้า วาสนา จึงพา เป็นรอง สาวเมืองน้ำตาล ฝากเพลงเศร้าลอยผ่านจากใจ น้อง ขอถามสักคำยังคุ้มครองทุ่งกระโจมทอง ไง มีสอง ใจ ขอบคุณค่ะ
ผ่านไปครับลำดับ